ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับ Aker TV และ map Swordburst นะครับผม วันนี้นะ ผมจะพามาเอาดาบคิริโตะนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คุณจะต้องเวล 70 นะครับ ถึงจะใช้ดาบคิริโตะได้ แล้วก็มาที่ฟอร์8นะครับ นะ โอเค และทีนี้คุณจะเห็นใช่ไหมว่ามันจะเป็นโล่งๆแบบนี้ และทีนี้คุณก็หันไปจนเจอปราสาทนะครับ และทีนี้พวกเราก็ไปกันนะครับ มันจะเป็นมอนแบบ ทุกคนเห็นตัวนั้นไหม ตัวนั้นนะครับ มันจะเป็นมอนตัวนั้น แต่ถ้าอยู่ในปราสาทมันจะมีเยอะมากกว่านะครับ มา ผมกำลังวิ่งไปอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวผมเร่ง speed ให้กัน ก็มาถึงกันแล้วนะครับผม นี่ครับ จะเป็นตัวแบบนี้นะ ถือโล่ แล้วก็ถือดาบเนี่ย วันนี้เดี๋ยวผมจะมาตีให้ดูนะครับ ตีจนมันจะแบบว่าได้ดาบเลยนะ มา คือเหมือนมันตีไม่ค่อยเข้า ตัวนี้ ก็ นะ มันถึกอยู่นะตัวเนี้ย ดูผมดิจะตายอยู่แล้ว ตีไปเรื่อยๆนะครับ มา เดี๋ยวผมจะเร่ง speed ไปตอนที่ผมได้ดาบคิริโตะก็แล้วกันทุกคนครับ ผมก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือมันนานมาก แบบอะไรไม่รู้เว้ย ดูดิ เนี่ยเวลผมขึ้นอะเวลผมแบบจะขึ้นอยู่แล้วอะเหลืออีกประมาณ เท่าไหร่วะ ไม่ถึง 6,000อะ นั่นแหละ เนี่ยผมก็ได้มาแล้ว เป็นดาบของคิริโตะเนี่ย ได้มาแล้ว โอ้ มันนานมากเลยนะ เนี่ย ดาบดำนะครับผม นี่ เป็นดาบดำแบบนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะรีวิว skill ให้ดูนะ มันก็จะเป็น skill แบบธรรมดานี่แหละ อ่ะ เนี่ย ผมก็ได้มาแล้วนะครับผม คือดาบคิริโตะเนี่ยมันสามารถทำเป็น2ดาบได้นะครับผม พวกเราก็ไปหาอีกดาบหนึ่งนะ คือผมกำลังจะเติม Robux แบบเข้าแบบเนี่ย add เข้าตัวนี้เลย เนี่ย เสร็จปุ๊บก็ได้ใช่ไหม แบบมันนานมากเลยทุกคน ผมตีไปประมาณ เกือบ30นาทีได้อะโคตรนาน โอเคครับ อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะ ตัวเนี้ยมันจะ drop เกราะ rare ด้วยนะครับผม แบบเป็นเกราะแบบ rare เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถ อะไรนะ มา ตีให้ drop เกราะได้นะครับผม เป็นเกราะระดับ rare นะครับ เป็นเกราะระดับฟ้า ส่วนปีกนกนะครับผม เดี๋ยว มันจะอยู่กับนกอ่ะ นกในฟอร์8นี่แหละ ไปหาตีกันเอาเองนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดี